ราดน้ำแล้วแกเอามือไปปาดข้างหลังแล้ว แกว่าขี้ใครหว่าด้วยออกมาอะไรอย่างเงี้ยแกบอกโอ้ขี้เราเองเหรอเยอะขนาดนี้ <laughs> พูดจาไม่เพราะนะขออภัยนะคะพี่ติ๊กต๊อก <laughs> นะคะเนี่ยพูดกันแบบว่าธรรมชาติเลยเอาจริงๆเลยแกบอกว่าโอ้มันดีขนาดนี้เลยเหรอมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ แกไม่รู้เลยนะแกบอกว่าแกไม่รู้เลยนะว่าตัวแกเป็นคนมีขี้ไคลเยอะ ขำพี่ก็พูดแล้วพี่ก็ขำทุกทีนะคะฟังแล้วเมื่อเช้าพิมพ์เห็นใช่ไหมเห็นหน้าแก สวัสดีค่ะผู้จัดคนสวยสวัสดีค่ะคุณนวลพันธ์ขอบคุณค่ะโอ้มาแบบนี้เอาไปเลย20คะแนนเต็มนะคะ <laughs> เห็นภาพเลยใช่ไหมเวลาพี่เขาพูดเนาะ <laughs> ชัดเจนดีครับใช่ค่ะแกพูดแบบนั้นจริงๆค่ะคุณธงชัยแกบอกว่าโหนี่เรามีขี้เยอะขนาดนี้ แกบอกขี้ใครหว่ามาอยู่ที่ข้างหลังเราแกว่าอย่างนี้เนาะ นั่นแหละไม่เป็นเรื่องเล่าไปจนยันลูกบวช <laughs> ขำพี่ก็เป็นคนเต้นตื่นขำมาหัวเราะเรา <laughs> นะดีจริงๆดีจริงๆดีก็บอกว่าดีเนาะ
เฮ้ย พี่ตังกลับยังวะ
ก็เดี๋ยวจะ